สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองเดือนมกราคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับตัวคานนะครับของ Boomracing ยี่ห้อยี่ห้อ Boomracing นะครับ รหัสของมันก็คือ BRX เก้าสิบ ครับ นี่ จะเป็นคานตัวยาวหน่อยนะครับ ตัวยาว ก็มีมีมาทั้งคานหน้าคานหลังเลยนะครับ สองแบบ ฝาจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าถ้าเป็นตัวของ ตัว Boomracing BRX เนี่ยมันจะเป็นฝาสีดำนะครับ แล้วก็คานมันจะแคบนะครับ ก็คืออันนี้อ่าอันนี้นี่คือคานแคบนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ล้อก็จะหุบเข้าไปอยู่ในตัว บอดี้รถเลยนะครับ ตัวนี้ แต่สำหรับคนที่ ไม่อยากได้รถคานแคบนะครับ ก็ต้องจัด ตัว เก้าสิบ นะครับ BRX เก้าสิบ อันนี้มี BRX เจ็ดสิบ อันนี้คือ เก้าสิบ นะครับ ก็ ความแข็งแรงของตัวนี้ก็แข็งแรงมากนะครับ ตัวเฟืองข้างในก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัว ข้างนอกเนี่ย วัสดุเนี่ยการทำการ เอ่อการกลึงอะไรต่างๆเนี่ยถือว่า ยอดเยี่ยมผมว่าเป็นถือว่าเป็นคานสุดยอดแห่งคานเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าก็ ใครจะเลือกแบบว่า คานกว้างคานแคบนี่ก็อยู่ที่อยู่ที่ลักษณะการใช้แล้วก็อยู่ที่ความชอบนะครับ เพราะว่า บางคนก็ชอบแบบว่าให้ตัว คานตัวยางเข้าไปหลบอยู่ใน body แต่บางคนบอกว่า ใส่ตัวคานแคบของ BRX เจ็ดสิบ เนี่ยมันก็จะเลี้ยวแล้วมันแคบไปนะมันติดไปหมดเลยนะครับ ก็ ถ้าไม่ชอบแคบมากเนี่ย ก็ จัดตัวยาวนี้ได้เลยนะครับ BRX เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูว่าข้างในมันเนี่ยหรือว่าในชุดของมันเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยทั้ง BRX เจ็ดสิบ กับ เก้าสิบ เนี่ยก็มีอะไรครบนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกชิ้น ก็สำหรับท่านที่ เอาไปเล่นแบบ เล่นแล้วก็อาจจะแบบมีตรงนู้นหลุดตรงนี้หลุดเนี่ยก็ อะไรมีนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมาเช็คน็อตนะครับเช็คน็อตทุกตัวเลย แล้วก็เล่นไปนานๆแล้วก็มาเช็คตัวพวกจระบงจระบีข้างในนะครับ สำหรับตัว เนี่ย ตัว ตัวดอกจอกเนี่ยก็แน่นปึกเลยนะครับของตัว BRX เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตัวคาน บี อาร์ BRX เก้าสิบ เนี่ยตัวยาวเนี่ย ให้อะไรมาบ้างนะครับในตัว เซตของมันนะครับกล่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีรหัสนี่ฮะ บี อาร์ ดี เก้าศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะฮะ คู่มือมาให้บอกเลยว่า ตรงไหนประกอบด้วยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวนะมัน จะวางไว้ไหนอ่าประมาณนี้ คู่มือก็จะมีคู่มือมาให้เรียบร้อยหนึ่งอัน แล้วก็ ตัว อุปกรณ์ก็จะมีชุดลิงก์หน้ามาให้นะครับเป็นสเตนเลส ชิม แผ่นชิมนะครับ แล้วก็ ลิงก์อีก สองตัว แล้วก็ดุมล้อ พร้อมน็อตนะครับ แล้วก็หัวบอล พร้อมตัวหนอนนะฮะ นี่ ตัวนี้เนี่ย ความยาวระหว่างรูถึงรูนะครับรูก็คือมันจะมีรูตรงเนี้ยรูที่เป็นสลักนะครับสองฝั่งเนี่ย อันนี้คือยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งเจ็ดหกมิลนะครับ ก็สิบเจ็ดเซนนิดๆนะครับ หนึ่งเจ็ดหก รูถึงรูนะครับ นี่รูถึงรู ถ้า ถ้ามาเทียบกับตัวโยต้านะครับเดี๋ยวเรามีตัวโยต้า โยต้าทูมาเทียบเนี่ย ก็ ถือว่ายาวกว่านะครับกว้างกว่าโยต้าทูเพราะว่าตัวรูถึงรูเนี่ย รู รูเนี่ยรูรูสลักนะครับของโยต้าเนี่ยมันแค่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์อันนี้หนึ่งเจ็ดหก ก็อันนี้จะยาวกว่ากว้างกว่านิดนึงนะครับ กลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Universal มาแล้วนะครับข้างใน ชุดเลี้ยว Universal แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมาก อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับเปิด ตัวฝานะฮะตัวฝา แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็คือ สองจุดห้า นะครับหกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า ไขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยใช้ สองจุดห้า หมดเลย ตรงนี้ก็ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นคานที่เลี้ยวแคบนะครับ มากๆเลยนะครับแล้วก็ทนทานนะครับ สำหรับชิมเนี่ย ก็อันนี้ดูแล้วเนี่ยก็มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะดูว่า อันไหนต้องชิมหรือไม่ต้องชิมนะครับอย่างเงี้ย ขยับอย่างเงี้ย ถือว่าก็ควรจะต้องชิมนะเพราะเขาก็ให้เขาให้แผ่นชิมมาด้วยนะครับ วิธีชิมเนี่ยก็เราก็ต้องแกะฝานี่นะฮะรูออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดึงฝาออกมานะครับมันก็จะมีตัวฝาเนี่ยก็อยู่จะอยู่ติดกับตัวชุด ชุดเดือยหมูเนี่ยนะครับ เราก็ดันเดือยหมูออกมาแล้วปุ๊บแล้วก็เอาชิมไปใส่ข้างในนะครับชิมใส่ข้างใน ก็ดูว่ามันหนาบางแค่ไหนแล้วก็ดูว่าใส่ไปอันสองอันแบบว่าพยายามให้มันฟิตแบบว่าแน่นมากที่สุดนะนี่มันขยับเยอะไปนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเล่นก็จะได้ มันจะได้อยู่กับเรานานๆเพราะมันจะอยู่ถ้าเกิดมันแน่นมันก็จะอยู่ในในตำแหน่งที่ ที่เฟืองเนี่ยขบกันพอดีมันก็จะได้ส่งแรงได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะชิมเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับกับชิมมาเนี่ย เราก็ควรจะใช้นะครับ สิบกว่าแผ่นเลยนะครับ ให้มาด้วยไม่ต้องมาซื้อแยกนะครับ แล้วก็เป็น จากนั้นก็เป็นตัว อันหลังนะครับอันหลังคานหลังนะครับ ก็รูถึงรูเหมือนกันนะครับรูถึงรูก็คือรูตรงนี้ ดูตามนิ้ว ตรงนี้นะครับนี่กับรูตรงนี้เนี่ย ยาวหนึ่งเจ็ดหกนะครับหนึ่งเจ็ดหก ก็คานหลังก็เป็นฝาแดงนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ฝาแดงฝาดำก็มีขายนะครับแล้วก็อะไหล่มีทุกตัวนะครับ อะไรที่เขามีมาให้บ้างนะครับก็จะเป็นตัวดุมนะครับ ตัวดุมแล้วก็เป็นน็อต เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็สลัก แล้วก็มีชิมอีกเออ แล้วก็สำหรับอันนี้ก็มีชิมเหมือนกันนะครับ ชิมแล้วก็วิธีเดียวกันเหมือนเหมือนกันแล้วก็คือเวลาใช้ก็เราก็ถอดในตัวตัวเนี้ยตัวยางๆเนี่ยออกมาก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เขา เขาใส่มาเพื่อที่ มันจะได้ป้องกันนะครับเวลาขนส่งหรือว่าเวลา ประกอบเนี่ยมันจะได้ ไม่มีอะไรไปกระทบกระแทกมันนะครับ สำหรับคานหลังก็จะมีคู่มือมาให้เช่นกันนะครับ ก็ลองไปเปิดดูนะฮะว่า อะไรประกอบก่อนประกอบหลัง อันไหนหน้าไหนหลังเนี่ยนะก็ แล้วก็ก็เขาก็แนะนำให้ใช้ตัวล็อกไทนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมก็ใช้เบอร์ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ ก็ คานหลังก็แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบดูนะครับว่า สามคานเลยนะครับอันนี้อันนี้ BRX เก้าสิบ นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบ อันนี้คานโยต้านะครับ ตัว BRX เจ็ดสิบ เนี่ยตัวเนี้ยตัวคานแคบเนี่ย อันนี้เวลาใส่แล้วเนี่ยตัวล้อมันก็ตัวยางเนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน body เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบรถสไตล์คลาสสิกนะครับ สองอันนี้ก็จะเลี้ยวแคบเหมือนกันเลยนะครับเลี้ยวแคบและมีความทนทานนะครับ สำหรับ BRX เจ็ดสิบ เนี่ย ก็ ความยาวรูต่อรูนะครับก็คือรูตรงนี้กับรูตรงนี้ก็คือเป็นรูที่ร้อยสลักพินเนี่ย สองฝั่งเนี่ย ความยาว หนึ่งสี่แปดจุดห้า นะครับ หนึ่งสี่แปดจุดห้า ถ้าเป็นของ โยต้า ทู นะครับสลักตรงนี้ก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ดูแล้วเนี่ยสามคานเนี่ย อันเนี้ยแคบสุดนะครับ BRX เจ็ดสิบ แคบสุด ตามมาด้วย โยต้า นะครับ แล้วก็ตามด้วย BRX เก้าสิบ นะครับแต่ว่า BRX เจ็ดสิบ กับ เก้าสิบ เนี่ยสำหรับรถลิงก์นะครับสำหรับรถลิงก์ ฮะแต่ว่าตัว โยต้า ทู เนี่ยสำหรับรถแหนบนะครับมันจะมี แผ่นเอ่อตำแหน่งที่จะวางแหนบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้เอามาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับว่าความกว้างมัน มันกว้างยาวขนาดไหนนะครับก็ตัวนี้ เก้าสิบ นะครับจะยาวกว่าตัวนี้ เจ็ดสิบ นะครับ BRX เจ็ดสิบ ก็จะแคบกว่านะครับ ตัวพินต่อพินก็ ต่างกันพอสมควรเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็หลายเซนอยู่นะครับ สำหรับคนที่ชอบรถแบบว่าออฟโรดทั่วไปที่ไม่ใช่คลาสสิกก็จัดตัวนี้ได้เลยครับ BRX เก้าสิบ นะครับ คุ้มค่าทนทานแน่นอนอะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ครับก็ ดูกันไปแล้วนะครับว่าตัว BRX เก้าสิบ นะครับคาน ของ Boomracing เนี่ยมี ความคุ้มค่าในการที่จะเอามาใช้เนี่ยยังไงบ้างนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นนวัตกรรมของ ของ Boomracing นะครับ คือทำของออกมาหลายๆอย่างเนี่ยก็ตอบสนองคนที่เล่น อาร์ ซี แบบรถสเกลเนี่ยได้ดีมากเพราะว่า คุณภาพมันคุ้มกับราคาที่ ที่ที่ต้องจ่ายนะครับ ใช้คานเดียวเนี่ยอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ถึงเรื่องอารมณ์อะไรเนี่ยเราก็มี บริการพร้อมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมช่องของเรานะครับ สี่ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์ในชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมา อย่างยาวนานนะครับของเราก็อัดคลิปเนี่ยเพื่อที่เราจะเอาลงไปลงใน YouTube นะครับ YouTube เราก็ชื่อ RC Scale Thailand แล้วก็เราก็เอาก๊อปลิงก์จาก YouTube เนี่ยไปแปะในเว็บไซต์นะครับก็คือเราก็จะมีเว็บไซต์ ของ RC Scale Thailand เนี่ยก็จะมี คุณสมบัติของสินค้าต่างๆแปลเป็นภาษาไทยโดยผมเองนะครับ ก็แปลได้ ค่อนข้างพอพออ่านได้นะครับแล้วก็เอาตัวลิงก์เนี่ยที่เราอัดอยู่เนี่ยก็ไปแปะไว้ใน ข้างล่างนะครับเวลาคน ที่จะเข้าไปศึกษาว่าสินค้าตัวนี้มันมี คุณสมบัติยังไงบ้างเนี่ยก็จะได้เห็นลิงก์ด้วยก็จะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมเอเอเลียนนะครับ สวัสดีครับ